สวัสดีครับเพจบอกข่าวปิดทองฝังลูกนิมิตแจ้งข่าววัดปิดทองฝังลูกนิมิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัด เพชรบูรณ์ วัดบ้านเนินสง่าตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดกระทุ่มทองตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดพญาวังตำบลพญาวังอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดหนองม่วง ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดโพธิ์สว่างตำบลนาโง่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดซอกทรายตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมวัดที่ผมไม่มีข้อมูลลงในคอมเมนต์เพื่อบอกต่อได้ครับหรือข้อมูลวัดที่จะปิดทองในปีหน้าแจ้งได้ครับผมจะรวมวัดที่จะปิดทองฝังลูกนิมิต ให้ให้ได้ทุกปีท่านใดมีข้อมูลว่าวัดไหนจะปิดทองฝังลูกนิมิตแจ้งได้ที่เพจบอกข่าวปิดทองฝังลูกนิมิตแจ้งวัดตำบลอำเภอจังหวัดมีรูปบรรยากาศในวัดหรือรูปวัดจะของพระคุณเป็นอย่างยิ่ง